โอเคนะครับ มาต่อกันเลย ตอนนี้อยู่ใน part 3กับผม FirstDerick Chanel ในเกม Stardew Valley ก็อัดวันเดียวกับ part 2นะฮะ แต่ ตัดมา แบบ ไม่เอาแบบนี้ ก็เกมนี้นะฮะ ที่ผมไปดูวิกิมาเขาบอกว่ามันจะมีพวก ประมาณว่าอะไรสัตว์ประหลาดทะเลนะฮะ ด้วยก็เลยอยากเห็น แต่ไม่เคยเจอสักที แล้วก็ เกมนี้ก็จะจบก็ต่อเมื่อผมทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆ จนไม่มีอะไรให้ทำนะฮะ แล้วก็ที่ตั้งไว้ก็คือ เก็บคอลเลกชันให้ได้ครบทั้งหมด ทำภารกิจ ให้ไม่เหลือ ให้เวลทั้งหมดเต็ม แล้วก็ จับปลาในตำนานทั้ง5ให้ได้นะฮะ ไม่เอาดีกว่า บิวเฮดธรรมดา เยี่ยม นี่ก็คือ คอลเลกชันทั้งหมดนะฮะ ก็จะเก็บให้ได้ทั้งหมดนี่ แล้วพวกนี้มันก็จะขึ้นเฉพาะตอนที่เรา ขายเท่านั้นนะฮะ ปลา อาร์ติแฟกต์ แร่ ถ้าเล่นอีกโลก ไออีกเทปหนึ่งนะฮะ ก็แร่ก็จะได้ครบหมดแล้วนะฮะ นะฮะ ก็บางทีอาจจะกลับไปอัดอีก เขาเรียกไงอ่ะ อีกเทปหนึ่งด้วยนะฮะ ก็มีโอกาส นะฮะ ก็กะว่าเดี๋ยวค่อยอัดอันนั้น ก็เอาอันนี้ให้จบก่อน โอบูบอกอย่าง เอาเอ้ยกดผิดกรรม ช่างเถอะ ก็จะแยกเป็น2อันคือ Stardew Valley แบบ จุดเริ่มต้นของฟาร์มกับ Stardew Valley แบบ เล่น แบบ ยังไงอะ แบบเล่นทุกอย่างจบหมดแล้วเหลือแค่ achievement อะไรพวกนี้นะฮะ ที่กะว่าที่ผมเล่นไว้แล้วจะไปอัดไว้ โอเค อันนี้มาแทนอัน นี่ โอเค ไม้เก็บไว้แค่นี้พอ ที่เหลือก็ขายให้หมด นะฮะ โอ้ ทำไมไม่ขึ้นทางนี้ ได้เดี๋ยวติด Achievement ก็ยังไม่ครบเลย เนี่ย ใน mission ยังไม่ครบเลย เหลืออีก5คน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดไม้ไปซ่อมสะพานดีกว่า ไอ้นี่ก็เก็บไว้ โอเค นอน เฮ้ย fishing well up แล้ว วันนี้เคลียร์พื้นที่ดีกว่าตัดไม้ พอ9 โมงก็เอาโอบูบ็อกไปเปิด เฮ้ยไม่ใช่โอบูบ็อก ไอ้ ก็เดลอะไร เอาไอ้เนี่ยไปเปิดโอเค แค่นั้นแหละเรียกโอบูบ็อกแล้วกัน เอ้ยลัคกี้บ็อกดีกว่า ก็หญ้าแบบนี้ผมจะเก็บไว้นะฮะเพราะมันต้องใช้ ในการเลี้ยงไก่แล้วก็วัวแกะหมู เป็ด กระต่ายไดโนเสาร์นะฮะ ก็เล่นมาแล้วก็รู้นะฮะ ตึมตึม ตึมจบ แป๊บเดียวรถเร็วมาก จบ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็คือจะเอายังไง มามีให้เลือกแบบเก็บ achievement ทำให้ผ่าน หรือไม่ก็เก็บตังค์ 5,000 แล้วก็ไปโจจ้านะฮะ ต้องทำแยกแล้วมั้งเนี่ย อันหนึ่งโจจ้า อีกอันหนึ่งเก็บ achievement เอาอันนี้โจจ้าแล้วกัน เก็บ achievement ก็เอาอันที่ผมเล่นอยู่แล้วกัน เฮ้ย ทำอันใหม่อีกอันเลยแล้วกัน ก็นะฮะ เกมนี้ก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือ ไอหลุมตรงเนี้ย ไอที่ฝังปู่เราเนี่ย หลุมศพปู่เราเนี่ย นะฮะ ไอที่ผมเล่นไปประมาณปีที่3จู่ๆมันก็มีไฟขึ้นมา ก็อันนี้ก็คือต้อง ถ้าเล่นได้ครบ ไฟมันก็จะมีเทียนอยู่4อันนะฮะ ถ้าได้ครบทุกอันก็จะอัดทันทีเลย ถ้ามันเกิดเรื่องปัญหาอะไรขึ้น 100กว่า เก็บก่อนแล้วกัน